จะมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพต่อไปครับ
ช่วงบ่ายนะครับเริ่มลงทะเบียน แล้วก็ส่วนนี้แล้วตอนเย็นงานเลี้ยง อยากจะไล่ตามกำหนดการไปก่อนหรือหรือว่าจัดการแสดง ใช้ห้องเดียวกันหรือไม่แล้วงานเลี้ยงเนี่ย
ในเบื้องต้นพิจารณาว่าจะใช้สถานที่เป็นห้องรับ ผู้เข้าร่วมประชุมในราวประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ท่านนะครับ
โต๊ะจีนหรือจัดเป็นบุฟเฟ่ต์หรือจัดยังไง คือตรงนี้ต้องได้ข้อยุติที่ก็ยังไม่มีการประชุมอะไรใช่ไหมมีไหม วันแรกที่มาถึงเนี่ยก็เอ่อ
ครับ
เอ่อผมผมอยากทราบว่า อยากให้ช่วยบรรยายภาพให้ฟังนิด บังเอิญก็ไม่เคย
ลักษณะที่เราจะจัดนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะจีนเลยค่ะ ค่ะโต๊ะจีนแล้วก็เสริมอาหารด้วยนะคะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเป็นการ ประธานงานเลี้ยงกล่าวเปิดงานเลี้ยงวันการเตรียมการจัดงานกาชาดภาคนะครับซึ่ง ในคราวนี้จังหวัดบุรีรัมย์เราเป็นเจ้าภาพนะครับก็มีจังหวัดหลายจังหวัดที่มาร่วมกับเรานะครับยกตัวอย่างเช่นนครราชสีมา สุรินทร์ศรีสะเกษต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งกำหนดการประชุมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม นับถอยหลังก็เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วครับวันนี้เป็นการประชุมเพื่อซักซ้อมและแบ่งมอบภารกิจกันครับสถานที่จัดก็คือโรงแรมเทพนคร นะครับปีนี้เราเตรียมที่จะรับแขกบ้านแขกเมืองของบุรีรัมย์ประมาณเจ็ดร้อยคน ครับในเบื้องต้นก็คือในวันแรกของการจัดเนี่ยเราก็จะมีการต้อนรับมีการแสดงมีการสังสรรค์ระหว่างกลุ่มจังหวัดของเรานะครับเป็นของการรวมกลุ่มของกาชาดจากจังหวัดต่างๆของอำเภอต่างๆด้วยซึ่งผมอยากจะกราบเรียนว่าปีนี้บุรีรัมย์เรามีความภูมิใจที่เราจะจัดให้ยิ่งใหญ่ให้สนุกสนานเราจะจัดเอาวงดนตรีของนักเรียนที่ประสบความสำเร็จนะครับที่มีชื่อเสียงมาบรรเลงกันตลอดทั้งงานนะครับสร้างความบันเทิงสนุกสนานและแต่ละจังหวัดก็จะมีการแสดงของแต่ละจังหวัดว่าแต่ละจังหวัดมีอะไรดีก็มาสร้างสีสันบรรยากาศกันเป็นการเชื่อมความสามัคคี วันที่สองคือวันที่ยี่สิบสองของมีนาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการประชุม เป็นการนำเสนอผลงานของแต่ละจังหวัดว่าแต่ละจังหวัดนั้นได้ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยากอย่างไรมีอะไรบ้างที่เป็นกิจกรรมดีเด่นของแต่ละจังหวัด นะครับแล้วก็ที่ยิ่งกว่านั้นครับ เราจะมีการนำ กลุ่มของกาชาดภาคเนี่ยไปดูงาน ไปทัศนศึกษาซึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของบุรีรัมย์ก็คือ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับซึ่งจะมีการนำไปทัศนศึกษาไปดูของประวัติศาสตร์ มหาเทวาลัยพนมรุ้งว่าเรามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรสวยงามอย่างไร แล้วก็จะพาไปดูปราสาทเมืองต่ำต่อและจุดที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็จะพาไปดูว่า กุ้งจ่อม บุรีรัมย์นั้น ทำรายได้แต่ละปีร้อยล้านนั้นเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยจะพาไปเที่ยวเมืองประโคนชัยไปดูกุ้งจ่อมปลาจ่อมที่นั่นด้วยนะครับก็ผมเชื่อ